ใครนี่ ใครเล่นตุ๊กตาแล้วไม่เก็บนี่ ของใคร นี่ของใคร เต็มบ้านเลย มีแต่ตุ๊กตา เอ๊ะ เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยเก็บแล้วนะ ไม่ต้องทำหูชันเลย เลิกเล่นได้แล้ว ตุ๊กตาน่ะ เบื่อเก็บ เข้าใจไหม มองหน้า <laughs> ไม่ต้องหนี ต้องฟัง จะหนีไปไหน <laughs> ไม่อยากฟัง อ๋อ นั่นน่ะ ตัวหนึ่ง อ๋อ นั่นตัวหนึ่ง มีกี่ตัวน่ะ ตุ๊กตาน่ะ โตโร่เอาไปเล่นกี่ตัว นั่นน่ะ มีน้องหมาด้วยน่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ ดู ไม่มีเพื่อนเหรอ ตุ๊กตาเป็นเพื่อนนะ เอาน้องหมาน่ะ นั่นน้องหมาน่ะ <laughs> โดนด่ารีบ รีบเข้ามาซุกข้างใน นั่นน่ะ ตุ๊กตาเต็มบ้านเลย เผลอไม่ได้ คาบไปทั่วบ้านเลย ใช่ไหม นั่นน่ะ เอาออกมาให้แม่เร็ว ตัวนั้นเร็ว นั่นน่ะ ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะ เอามาเก็บเลย เอามาเร็ว <laughs> เออ ไม่มีเพื่อน โทโร่ไม่มีเพื่อน อย่าดุโทโร่ ใช่ไหม โทโร่ตุ๊กตาน้องหมาเป็นเพื่อนบ่ <laughs> กระดิกหาง หมาหรือแมวนี่ กระดิกหางเนี่ย หืม เอานี่ ให้เล่น แต่อย่าเอาเต็มบ้านนะ เอาสองตัวพอ นี่ เอาไป เพื่อนๆ <laughs> ชอบทำของเต็มบ้านเลย มีแต่ตุ๊กตา โตแล้วยังเล่นอีก อ๋อ มีเพื่อนเยอะ เออ นอนนอน มีเพื่อนนอนเยอะเลย นั่น เห็นไหม ชอบเล่น บางทีเอาเข้าไปขี้ด้วยอ่ะ ใช่ไหม ปลาทูไปไหนอ่ะ ปลาทูหนูไปไหนอ่ะ หาว เอาเล่นเล่นอ่ะ ปลาทูไปไหนอ่ะ ปลาทูไปไหน <laughs> เดี๋ยวไปหาปลาทูมาให้ ทิ้งเต็มบ้านเลย ปลาทูสองตัวหายไปไหนไม่รู้ ชอบเล่นตุ๊กตา แมวอะไรไม่รู้ แมวอะไรไม่รู้ ใช่ไหมโทโร่ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ ฮะ <laughs> เป็นอะไร ฮะ อะไรอ่ะ หนูเป็นไรอ่ะ ฮะ เอ้า นั่น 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 เอาเป็นไรอะคะ <laughs> เป็นบ้าเลยเนาะ <laughs> อะไรล่ะ หืม <laughs> เป็นไรล่ะคะ อ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยแล้ว ขอมือหน่อย แน่ <laughs> ทำแรง ทำแรง อ่ะ นอนเร็ว นอน เก็บขาแล้วก็นอนซะ นอนซะ มองหน้าก่อนเร็ว มองหน้า หันหน้ามาทางนี้เร็ว หันไปไหนล่ะ <laughs> จะนอนแล้ว อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนนะ โทโร่จะนอนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ